สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับ เมื่อฮามาสนั้นยอมที่จะปล่อยตัวประกันแล้วนะครับพี่น้อง ตามการตกลงในข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับ ที่ตกลงกันได้เรียบร้อย และพร้อมจะปล่อยตัวประกันในห้วงแรกในวันที่ 19 มกราคม 2568 นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับพี่น้อง ไม่นานเองอีก 3-4 วันเองนะครับ ที่แอดมินได้ยินข่าวนี้ก็ดีใจมากๆด้วยนะครับ สงสารตัวประกันเหลือเกินครับพี่น้องที่ถูกจับไปเป็นเวลานานมากถึง 15 เดือนแล้วนะครับพี่น้องสงสารพวกเขาจริงๆ และเห็นใจทหารอิสราเอลนะครับ ที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับ และเห็นใจชาวปาเลสไตน์ด้วยที่ต้องซวยเพราะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วก็ตกลงหยุดยิงได้ และจะมีการเจรจาปล่อยตัวประกันมาในที่สุดนะครับ ที่ข่าวนี้รายงานประจำวันที่ 16 มกราคม 2568 นะครับ ที่รายงานไว้ว่า หลังจากสงครามยาวนาน 15 เดือน อิสราเอลและฮามาสตกลงปล่อยตัวประกันตามข้อตกลงหยุดยิงแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับ ยืนยันข้อตกลงจะมีผลบังคับใช้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องหรือวันที่ 19 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้ โดยคณะรัฐมนตรีของอิสราเอลได้ประชุมในเช้าวันพฤหัสบดี เพื่ออนุมัติตามข้อตกลงนะครับ โดย 15 เดือนหลังจากสงครามในฉนวนกาซาที่เริ่มต้นขึ้นจากการโจมตีอันเลวร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในอิสราเอลทางตอนใต้ อิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ได้บรรลุข้อตกลงเรื่องการหยุดยิง และการปล่อยตัวประกันเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ หรือเมื่อวานนะครับ โดยข้อตกลงดังกล่าวนั้น ได้รับยืนยันจากเจ้าหน้าที่จากอิสราเอล ฮามาส สหรัฐ อียิปต์ และกาตาร์ และคาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม ปี 2568 ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่ตัวประกันคนแรกจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 19 มกราคมที่จะถึงนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีของกาตาร์นายโมฮัมเหม็ดบินอับดุลเลาะห์มานอันธานี กล่าวในงานแถลงข่าวจากโดฮา โดยยืนยันจากข้อตกลงดังกล่าวจะเริ่มต้นขึ้นในวันอาทิตย์ ข้อตกลงที่ซับซ้อน ซึ่งยังไม่ได้รับการเผยแพร่กำหนดระยะเวลาหยุดยิงเบื้องต้นเป็นเวลา 6 สัปดาห์ และรวมถึงการถอนกำลังของทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาอย่างค่อยเป็นค่อยไป และการปล่อยตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไป จะแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกอิสราเอลควบคุมตัวไว้ โดยเมื่อข้อตกลงเริ่มบังคับใช้นะครับ ฮามาสนั้นจะปล่อยตัวประกันอิสราเอลจำนวน 33 ราย โดยปล่อยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับในช่วง 42 วันแรกของการหยุดยิง ตามที่สำนักข่าวหลายแห่งรายงานตัวประกัน 3 คนแรกนั้น จะได้รับการปล่อยตัวในวันแรก และอีก 4 คนจะได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 7 และหลังจากนั้นตัวประกัน 3 คนจะได้รับการปล่อยตัวทุกๆ 7 วันนะครับ โดย 14 คนสุดท้ายจะได้รับการปล่อยตัวในสัปดาห์สุดท้ายของการเจรจารอบแรกนี้นะครับ ส่วนตัวประกันที่เหลืออีก 65 คนจะได้รับการปล่อยตัวก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันเรื่องการสงบศึกระยะที่ 2 ได้ ซึ่งการเจรจาจะเริ่มต้นขึ้นภายในเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ หลังจากการหยุดการสู้รบนะครับ โดยสำนักงานนายกรัฐมนตรีของเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่ายังมีเงื่อนไขจำนวนหนึ่งในข้อตกลงที่ยังไม่ได้ตกลงกันจนถึงที่สุดและอิสราเอลหวังว่ารายละเอียดต่างๆจะได้รับการสรุปในคืนนี้ช่อง 12 ของอิสราเอลรายงานว่าคาดการณ์ว่าการเจรจาจะดำเนินการต่อไปตลอดทั้งคืนเพื่อสรุปประเด็นสุดท้ายดังกล่าวโดยการลงนามจะเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีและรายงานจากสื่อฮิบรูระบุว่าคณะรัฐมนตรีความมั่นคงของอิสราเอลมีกำหนดประชุมกันในเวลา 11 โมงของวันพฤหัสบดีหรือวันนี้ที่ผ่านมานะครับเพื่ออนุมัติข้อตกลงดังกล่าวอย่างเป็นทางการแม้ว่าสมาชิกกลุ่มหัวรุนแรงหลายคนในรัฐบาลผสมของเบนจามินเนทันยาฮูจะคัดค้านข้อตกลงดังกล่าวบ้างแต่คาดว่าเขาน่าจะไม่มีปัญหาในการได้รับอนุมัติส่วนใหญ่จากคณะรัฐมนตรีความมั่นคงขนาดเล็กและคณะรัฐมนตรีชุดเต็มในเวลาต่อมานะครับ และหลังจากนั้นจะมีการตีพิมพ์รายชื่อนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่เตรียมได้รับการปล่อยตัวเพื่อให้สามารถยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อคัดค้านการปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยเหล่านี้อย่างไรก็ตามศาลไม่เคยเข้ามาแทรกแซงการตัดสินใจของรัฐบาลดังกล่าวในอดีตและไม่น่าจะเข้ามาแทรกแซงในครั้งนี้เมื่อให้รายละเอียดเกี่ยวกับองค์ประกอบของข้อตกลงที่ยังไม่ได้รับการยืนยันช่อง 12 ระบุว่ารายชื่อตัวประกัน 33 รายที่จะส่งกลับในระยะแรกประกอบด้วยพลเรือนหญิง 4 คนทหารหญิง 5 คนรวมถึงซีรีบีบาและลูกชายตัวเล็ก 2 คนของเธอและเอเรียลทาคับผู้ชายอายุ 50 ปีขึ้นไป 10 คนและผู้ชายป่วย 11 คน โดยฮามาสระบุว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่ทั้ง 33 รายแต่ยังไม่ได้ระบุว่าใครบ้างที่ยังไม่เสียชีวิตอิสราเอลเชื่อว่าผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ทั้ง 33 รายยังมีชีวิตอยู่ตามการรายงานของช่อง 12 ฮามาสมีภาระผูกพันตามข้อตกลงที่จะต้องแจ้งให้อิสราเอลทราบถึงสถานะของผู้รอดชีวิตทั้ง 33 คนภายใน1สัปดาห์แรกหลังจากข้อตกลงมีผลบังคับใช้ และตามการรายงานทางโทรทัศน์ยังระบุอีกว่านักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในเรือนจำจะมีมากกว่า 1,000 คนที่ได้รับการปล่อยตัวเพื่อแลกกับนักโทษอิสราเอลทั้ง 33 คนซึ่งรวมถึงผู้ก่อการร้ายอย่างน้อย 250 คนที่มือเปื้อนเลือดนักโทษที่ได้รับการปล่อยตัวบางคนจะเป็นนักโทษที่ถูกจับในฉนวนกาซาหลังวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 แต่จะไม่มีผู้ใดมีส่วนร่วมในการลุกรานและสังหารหมู่ในครั้งนั้นจะได้รับการปล่อยตัวตามรายงานระบุ และนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นคนแรกที่ทราบเรื่องการเจรจานี้และยืนยันต่อสาธารณะว่าบรรลุข้อตกลงแล้วโดยโพสต์บนบัญชี Truth Social ของเขาบอกว่าเรามีข้อตกลงสำหรับตัวประกันในตะวันออกกลางแล้วพวกเขาจะปล่อยตัวเร็วๆนี้ขอบคุณมากโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียของเขานะครับและมีโพสต์ที่2ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับกล่าวว่ารัฐบาลชุดใหม่ของเขาจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับอิสราเอลเพื่อให้แน่ใจว่ากาซาจะไม่กลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับผู้ก่อการร้ายอีกต่อไปและเสริมว่าข้อตกลงหยุดยิงครั้งยิ่งใหญ่นั้นสามารถเกิดขึ้นได้หลังจากที่เขา ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนเท่านั้น หลังจากมีการรายงานข้อตกลงดังกล่าว เจ้าหน้าที่ระดับสูงชาวอาหรับกล่าวกับสำนักข่าว The Times of Israel ว่ายังมีประเด็นเล็กน้อยหลายประเด็นที่ยังต้องสรุปให้เสร็จสิ้น แต่ประเด็นเหล่านี้จะไม่ทำให้ข้อตกลงคลาดเคลื่อนไป โดยประเด็นดังกล่าวนะครับรวมถึงอิสราเอลที่เสร็จสิ้นกระบวนการคัดกรองนักโทษชาวปาเลสไตน์ประมาณ 1,000 คน ซึ่งกำหนดจะปล่อยตัวแล้ว เจ้าหน้าที่อาหรับจากประเทศผู้ไกล่เกลี่ยรายหนึ่งกล่าว หลายคนเป็นชาวกาซาที่ถูกอิสราเอลควบคุมตัวตั้งแต่สงครามเริ่มต้น โดยจำนวนนักโทษชาวปาเลสไตน์ที่ได้รับการจำคุกตลอดชีวิต ที่จะได้รับการปล่อยตัวตามข้อตกลงหยุดยิง ยังไม่ได้รับการสรุป แม้ว่าข้อตกลงจะเกือบเสร็จสิ้นแล้วก็ตาม เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวกล่าวต่อนะครับฮามาสตกลงว่าผู้ที่ถูกจำคุกตลอดชีวิตจะได้รับการปล่อยตัวไปยังประเทศที่ 3 ที่ตกลงกันไว้ แต่อิสราเอลก็ขอให้ส่งนักโทษคนอื่นๆ ที่ได้รับการปล่อยตัวไปยังต่างประเทศด้วย เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวกล่าวนะครับ และเสริมว่าประเด็นนี้จะได้รับการสรุปให้เสร็จสิ้นภายในเวลาไม่กี่วันข้างหน้า และผู้ไกล่เกลี่ยตัดสินว่าปัญหาเหล่านี้ไม่สำคัญเพียงพอที่จะทำให้ต้องมีการล่าช้าในการประกาศข้อตกลง และการเริ่มต้นดำเนินการ หากทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินการไปอย่างราบรื่น ปาเลสไตน์ รัฐอาหรับ และอิสราเอล ยังต้องตกลงกันในวิสัยทัศน์สำหรับฉนวนกาซาหลังสงคราม ซึ่งเป็นความท้าทายที่น่ากลัวเกี่ยวข้องกับการรับประกันความปลอดภัยสำหรับอิสราเอล และการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อการฟื้นฟู โดยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือใครจะเป็นผู้ดำเนินการในฉนวนกาซาหลังสงคราม อิสราเอลปฏิเสธการมีส่วนร่วมของกลุ่มฮามาสซึ่งปกครองฉนวนกาซามาตั้งแต่ปี 2550 และให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำลายอิสราเอล แต่อิสราเอลก็คัดค้านการปกครองของทางการปาเลสไตน์เช่นกัน โดยกล่าวหาว่าทางการปาเลสไตน์สนับสนุนการก่อการร้าย โดยสงครามในฉนวนกาซานะครับเริ่มต้นขึ้นหลังจากผู้ก่อการร้ายฮามาสหลายพันคนนะครับนำโดยกลุ่มฮามาสนะครับบุกเข้าไปทางภาคใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2566 จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 1,200 คน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือน และจับตัวประกันไปประมาณ 251 คนนะครับ และสงครามได้สังหารชาวปาเลสไตน์ไปประมาณ 46,000 คนในฉนวนกาซาตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซากล่าวว่าตัวเลขดังกล่าวไม่สามารถตรวจสอบได้ และไม่สามารถแยกแยะระหว่างกลุ่มก่อการร้ายและพลเรือนได้ว่าอย่างนั้นนะครับ และเชื่อกันว่าตัวประกัน 94 คนจากทั้งหมด 251 คนที่ถูกฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ยังคงเหลืออยู่ในฉนวนกาซาโดยรวมถึงศพของผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 34 คน ที่ได้รับการยืนยันจากกองทัพอิสราเอล ซึ่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นปล่อยตัวพลเรือน 105 คนในช่วงสงบศึกเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วง1สัปดาห์และปล่อยตัวประกัน 4 คนก่อนหน้านั้น ตัวประกัน 8 คนได้รับการช่วยเหลือโดยกองทหารอิสราเอลนะครับที่ยังมีชีวิตและพบศพของตัวประกัน 40 คนที่ถูกทหารอิสราเอลค้นพบ และรวมถึง 3 คนที่ถูกทหารสังหารโดยความผิดพลาดขณะพยายามหลบหนีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็เป็นข่าวดีมากๆนะครับที่จะมีการปล่อยตัวประกันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องก็ต้องคอยจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ